วันนี้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าใครนะคะที่ชอบกินของมันชอบกินของเผ็ดชอบทานอาหารรสจัดแถมตบท้ายด้วยแอลกอฮอล์นอนดึกสะสมสารพิษไว้ในร่างกายเป็นจำนวนมากนะจ๊ะที่รักทั้งหลายวันนี้นะคะอยากจะบอกว่าถ้าคุณนะคะอยากจะมีชีวิตยืนยาวได้ใช้เงินไปยาวๆอยู่ไปฟินๆกับครอบครัวกับลูกกับหลานนะจ๊ะบอกเลยว่าต้องจัดตัวนี้เลยจ้า Metox นะคะหรือสำหรับสาวๆที่ต้องการลดความอ้วนนะคะต้องการมีหุ่น fit and firm นะคะเอาแล้วทำไมโค้ชยังดูอวบอ่านเอา อีแม่ชอบแบบว่าอวบๆนิดนึงค่ะลูกแต่ว่าตรวจสุขภาพมานะคะอายุจะ50นะคะแต่ทุกอย่างไม่มีอะไรเกินเลยจ้าทุกอย่างนะคะสุขภาพ perfect แข็งแรงนอกจากสุขภาพที่ดีนะคะหน้าตายังอ่อนเยาว์จ้าดูนะคะอายุจะ50นะคะไม่เคยร้อยไหมไม่เคยฉีดโบท็อกซ์ใดๆทั้งสิ้นทานอาหารเสริมทานวิตามินและทาใช้ครีมที่ไม่ได้แพงอะไรแต่เป็นครีมที่มีคุณภาพนะคะไว้จะมาเล่าให้ฟังนะลูกนะวันนี้จะมาบอกว่าถ้าใครที่เป็นสาย กลัวอ้วนนะคะมื้อเย็นนะคะจัดไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะดูนะคะอันนี้นะคะมีส่วนผสมนะคะของพืชผลไม้นะคะนำเข้านะคะจาก ต่างประเทศนะคะซองนี่ยังนำเข้าจากต่างประเทศเลยค่ะพูดผิดพูดถูกนะคะอยากจะบอกกับทุกคนว่ามันฟินมันอินตอนนี้นะคะโค้ชพี่นี่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะอยากจะลดน้ำหนักอีกสัก2กิโลเนื่องจากว่า enjoy eating ไปหน่อยนะคะกินของมันของทอดเป็นจำนวนมากนะคะก็เลยจะบอกว่ากำลังเข้าโปรแกรมวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่จะเข้าโปรแกรม Metox กับนมค่ะเพราะอะไรเพราะว่า คุณพี่นี่เป็นคนทานเยอะมากถ้าเกิดเวลาที่เราอยากผอมนะคะมื้อเย็นห้ามอดนะคะต้องมีโปรตีนผสมนะคะจริงๆแล้วผสมกับน้ำเปล่านะคะรสชาติเหมือนกับน้ำทานแอปเปิลปั่นสมูทตี้อะค่ะแต่ถ้าทานกับนมนะคะนมตาหมีนะคะจะรู้สึกอร่อยฟินเหมือนกับเรากินสมูทตี้ผสมนมนะคะแล้วใส่เสร็จนะคะอย่าเขย่านานนะลูกนะถ้าเกิดไม่มีขวดไม่เป็นไรนะคะก็ใช้ช้อนคนเอาก็ละลายแล้วค่ะเราก็เขย่านับ1 ถึง 10พอนะจะช่วยให้คุณผอมเพรียวล้างสารพิษตับไตไส้พุงของคุณให้สะอาดไขมันที่เกาะตามลำไส้ต่างๆนะคะหมดไปเขย่าแค่นี้พอนะลูกนะ ยกดื่มเลยก็ได้แต่อีแม่จะเทให้ดูนะคะว่าใส่ไว้ในแก้วนะว่ามันเป็นอย่างไรถ้าเกิดดื่มช้านะคะมันจะทำให้เป็น มันจะ ไม่พองในลำไส้เราลูกต้องรีบดื่มนับ1 ถึง 10แล้วดื่มเลยนะอึ๊บ รสชาติประมาณแบบ ทานสมูทตี้นะคะแล้วมีแอปเปิลปั่นอยู่นิดๆอยู่ในนี้นะคะเนื้อแอปเปิลนะคะ บอกเลยนะคะว่าเวลาคุณทานเสร็จไม่มีอาการปวดบิดใดๆทั้งสิ้นเป็นดีท็อกซ์ที่แบบว่าทานง่ายทานคล่องรสชาติอร่อยใครทานแล้วไม่ติดใจให้เหยียบเลยค่ะ ต้องรีบทานนะคะเพราะว่าให้มันไปพองในท้องแล้วก็ทำให้เราอิ่มด้วยแล้วก็ไปกำจัดสิ่งที่มันตกค้างในร่างกายทั้งหมด แม้กระทั่งสารสร้างอนุมูลอิสระนะคะมันจะไปกำจัดที่ อะไรที่เป็นพิษต่อร่างกายออกไปให้หมดเลยค่ะ สายดื่มสายเมาสายชอบกินอาหารรสจัดนะคะหรือชอบกินของทำลายสุขภาพนะคะต้องดื่มเลยนะคะ แม่แล้วคนที่แบบว่า ผอมอ่ะทานได้ไหมโอ้โหผอมก็ทานได้เพราะคนผอมนี่ตัวดีเลยนะคะจะมีไขมันคอเลสเตอรอลเยอะมากจากประสบการณ์ครบที่นี่นะคะที่มีลูกค้าทำประกันนะคะ บอกเลยว่าคนผอมส่วนใหญ่นะคะจะมีคอเลสเตอรอลเกินเพราะว่าทานได้เยอะไงทานทุกอย่างไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะตัวเองผอมผลสุดท้ายตามมาก็พวกเนี่ยค่ะไตรกลีเซอไรด์อะไรต่างๆเกินหมดจ้าเพราะฉะนั้นนะคะคนผอมทานได้เราไม่ได้ทานเพื่อลดน้ำหนักคนผอมก็ทานตอนเช้าไป หรือไม่ทานก่อนนอนทานตอนท้องว่างนะลูกนะ อย่าไปทานตอนอิ่มจุกๆไม่เอาเราต้องทานตอนท้องว่างทานผสมนมไป ทานข้าวให้เสร็จแล้วก่อนนอนเราค่อยทานถ้าคนผอมนะคะเพื่อให้เอาล้างสารพิษล้างไขมันสะสมในร่างกายพอเราทานเสร็จปุ๊บนะลูกนะต้องดื่มน้ำให้เยอะๆหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้ไปล้างเพราะน้ำเนี่ยมีส่วนสำคัญในการเป็นตัวขับเคลื่อนไขมันต่างๆเอาตัวนี้นะไปกวาดไปล้างแล้วดื่มน้ำตามเยอะๆค่ะ เพื่อที่น้ำมันพองเสร็จมันจะได้ล้างออกจากร่างกายออกจาก